สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับ ก็พามาดู พ่อลุงพลนะครับ
ป้าสาหรือเปล่านุนะคะ
นะครับ เอ๊ะ
คือของเป็นพ่อของลุงพลนะคะ ลุงเสือก็คือพี่ชายลุงพล ป้าสาคือแฟนพี่เสือนะคะ ส่วนบ่าวนุก็คือลูกชาย
ตาหลุดเสือได้
ลุงพล
นี่นะครับ
ใส่หมวกเลยปู่
นี่นะครับ
มันสิใส่ให้บ่ล่ะ
ใส่เถอะใส่เถอะมันร้อน
ร้อนปู่ใส่หมวกวะ
ร้อนหลาย
ป้องกันได้ดีเนาะ
กินไม่ไปโน่น
ถามเรื่องนี้ไปไหน อัยการ
บอกแล้ว
พวกตู ส่งข้าวไปแล้วโอ้คอยสวอยเหนียวบ่ได้นอนอยู่นอก
ไปทำอะไรมา
เอา ก็อยู่นี่เลยนี่ไปใส่นี่ โอ้ยยังบ่ได้นอนอยู่นี่
นี่นะครับ
ไหนนะ นานา นานาไปยังก่อนยาย่า
หนูนาหนูนา
ยังเหรอหนูนา
หน้า
หนูนาสูงๆเลยเด้อหนูนาเด้อ
ลุงสูงคือ
กำลังสิเว้า
นี่นะครับ
ขาอ่อนอยู่
พ่อลุงพลก็มาสำรวจบริเวณองค์พ่อปู่นะครับ
โอ้เด้โอ้นอกเลยนะ
อยู่ใส่
เขาก็บ่กินเลย
ไปด้วยกัน
ไห้ด้วยกัน
ไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
โอ้น่ะไม่ยอมกินอะไรเลย สงสารโอ้ บอบบาง
พามาน้ำหลัง
ฮะ
พามาตอนบ่าย
มาไหน
มานี่แหละ มาพร้อมมันอ่ะ
ฮะ
มาพร้อมมันอ่ะ
อารมณ์ดีอยู่นะครับ
ฮะ โอ้ย ตากแดดเลย
อืม
ตาที่ตู้ โอ้พวกกินข้าวแล้วบ่
กินมาลำทาง
กินมาน้ำทางแล้ว
ฮ้อน ฮ้อนให้อยู่ไกลกันให้ฮ้อน
ให้ปู่นั่งพักเตามา ให้ปู่นั่งพักเตาเนี่ยครับ
ย้ายไปไหนมานั่งบอกค่ะ
บ่ให้สิมาน้ำหลังอยู่
นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็น พ่อลุงพลนะครับ ในขณะนี้นะครับ มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
ข้านมาบุ่งเลยครับ มันยามเห็น
นี่นะครับก็เป็นบริเวณ หน้าบ้านลุงข้างบ้านลุงพลนะครับในขณะนี้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้าแต่ทำคลิป ลงอีกทีนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม
นี่นะครับ ก็เป็นบริเวณ หน้าบ้านลุงพลในขณะนี้นะครับ นี่ก็คือบริเวณข้างบ้านลุงพลในขณะนี้นะครับ ที่มี มันFCA ยูทูบเบอร์ มาคอยสังเกตการอยู่ในขณะนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กับปักดีนะมึงต้องไปนะ กูมาทวงสัญญากูเป็นสัญญากับมึงตอนเมื่อไหร่ มันคนละเรื่อง
นี่นะครับ
กูไม่รู้จักมึง
ยูทูบเบอร์ก็มา
ทุกคนนะคะ
คอยสังเกตการอยู่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เบิ่งในสัญญาในแห้งๆบอก
เมื่อเข้ามาแล้ว
ภาษาทานข้าวมาแล้วคะเนี่ยหนูรู้ค่ะ
นี่นะครับก็ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ข้างบ้านลุงพลณขณะนี้นะครับคอยทำคลิป ทำคลิปสังเกตการอยู่นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ก็มี
เมื่อคืนนี้หนูคือโล่งคิดว่าเขา
พ่อลุงพลมานะครับ
สวัสดีนะคะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คุณกี่ก็เอากาแฟมาให้ป้าจำลองนะคะ
อันนี้จะไปน้ำให้ตา
ป้าจำลองก็ไม่ได้นอน
นะครับนี่นะครับแล้วก็ สักครู่นะครับก็เดี๋ยวจะพาเดินไปนะครับ
สวัสดีนะคะ
นะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปที่ ร้านกาแฟนะครับ นะครับนี่นะครับ
นมเย็นสอง
3เลยครับ
สาม นมเย็นสาม
นี่นะครับก็ เดี๋ยวจะมาที่ร้านกาแฟ จิกกอกนะครับ กาแฟกกอกนะครับ น้องนิวกก นะครับ และ นี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ได้กี่คลิปแล้วครับ
ยังไม่ได้สักคลิปเลยครับวันนี้เพิ่งได้คลิปแรกเองอันนี้
อ๋อก็โอเคแล้ว แล้วไปไหนมา
ก็ถ่ายไลฟ์สดเมื่อเช้านี่ครับ
อ๋อ ยายยังไม่ได้สักคลิปเลย
แล้วได้คนติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
สู้หนูไม่ได้หรอก หนูได้เท่าไหร่แล้ว3,000เท่าไหร่อ่ะ4,000ยัง
ยังไม่ได้ 4,000 เลยครับ
ได้เท่าไหร่ สั่งอะไร
3,000 นี่นะครับก็ร้านกาแฟนะครับมา เอานมเย็นนะครับนมเย็นมียูทูบเบอร์เลี้ยงนะครับ เอ้ยมี FC เลี้ยงนะครับพูดผิดขออภัย นี่นะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ขอลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ